รอบรู้เรื่องรถไถกับ John Deere ลดเจ็บ ลดอุบัติเหตุกับ เก้า เรื่องที่คนขับรถไถควรทำเวลาขับบนท้องถนน อย่างแรกค่ะ ก่อนขับรถแทรกเตอร์บนท้องถนนต้องล็อกแป้นเบรกเข้าด้วยกัน เพื่อความปลอดภัยมากยิ่งขึ้น สอง ก็ต้องตรวจเช็คระบบไฟฟ้าให้ใช้งานได้อย่างเป็นปกติด้วยนะคะ สาม ยกอุปกรณ์ต่อพ่วงให้สูงที่สุด และปิดวาล์วระบบยกไฮดรอลิก สี่ ควรตรวจเช็คสภาพยางทั้ง สี่ ล้อ ให้ใช้งานได้อย่างเป็นปกติก่อนที่จะขับออกไปยังท้องถนนค่ะ ห้า เปิดไฟทุกครั้งในช่วงเวลาที่แสงสว่างไม่เพียงพอ หรือเวลากลางคืนค่ะ หก ต้องหลีกเลี่ยงการใช้ไฟสูงนะคะ เวลาขับรถสวนกันควรเปิดสวิตช์ไฟต่ำค่ะ เจ็ด เวลาเลี้ยวต้องอย่าลืมที่จะเปิดไฟเลี้ยวด้วยทุกครั้งนะคะ แปด ควรขับช้าๆ เพื่อให้สามารถควบคุมรถได้อย่างปลอดภัย และก็ควรเข้าเกียร์ต่ำเมื่อถึงทางลาดด้วยค่ะ เก้า ควรลดความเร็วลงค่ะ เมื่อถึงทางที่ขรุขระนะคะ หรือเวลาที่จะเลี้ยวเป็นวงแคบ และเมื่อมีอุปกรณ์ต่อพ่วงทางด้านหลังค่ะ อย่าลืมนะคะ เก้า วิธีนี้ก็จะช่วยลดอุบัติเหตุที่อาจเกิดขึ้นได้ค่ะ ด้วยความปรารถนาดีจาก John Deere และหากคุณมีคำถามสามารถฝากไว้ใน inbox หรือช่องคอมเมนต์ได้เลยนะคะ